สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนสาธุประดิษฐ์ กำลังเดินทางไปร้านคาเฟ่ Craftsman Roastery and Brew Bar ร้านจะอยู่ในซอยสาธุประดิษฐ์ ยี่สิบ เข้าซอยมาประมาณ สองร้อย เมตร ร้านจะอยู่ซ้ายมือ ใครที่ขับรถส่วนตัวมาร้านมีที่จอดรถครับ ตัวร้านจะออกแบบแนววินเทจ โดยเขาเอาโรงกลึงเก่ามารีโนเวท แต่ก็ยังคงสภาพเดิมไว้บางส่วน ดูเก๋ดูดิบๆ เท่ดีครับ ด้านในร้านบรรยากาศแบบโปร่งๆ กว้างขวาง รู้สึกสบายๆ เครื่องดื่มเราสั่งสมุยฮอลิเดย์ เป็นกาแฟผสมกับน้ำช่อดอกมะพร้าวสด ยูสุพัมโซดา และก็เค้กมอคค่าวอลนัทหนึ่งชิ้น สั่งข้าวแกงกะหรี่หมูทงคัตสึ white sauce มาลองกินดู รสชาติเมนูนี้มันจะไม่เหมือนกับข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่น แต่รสชาติจะคล้ายๆกับสปาเกตตี้คาโบนาร่า ทำออกมาอร่อยดี ใครที่เป็นสายคาเฟ่หรือชอบร้านเก๋ๆ ลองแวะมาเช็คอินกันดูนะครับ เจอกันคลิปหน้าฝากกดติดตามช่องให้เราด้วยนะครับ บ๊ายบาย